สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องการพยากรณ์ กิ่งไผ่พยากรณ์หรือ Gingpai Horo นะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมานำเสนอ เรื่องศาสตร์การดูดวง คนที่จะสมพงกับเราในการ เลือกที่จะเป็นคู่รักหรือเป็นหุ้นส่วนก็ได้ นะคะที่ หุ้นส่วนกันหรือแต่งงานอยู่กินกันแล้วราบรื่นสมพงกันในเรื่องของการเสริมเรื่องของการทำมาค้าขึ้นออยู่กันแล้วร่ำรวยราบรื่นมีความสุขอะไรประมาณนี้ เขาก็จะดูแบบโบราณมานานแล้วนะคะแต่ถ้าใคร ไม่ทราบ ลัคนานะคะก็สามารถดูจากดาวศุกร์หรือดาวจันทร์ก็ได้ตั้งเป็นลัคนาไปอย่างนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะกรณีที่บางท่านไม่ได้ทราบลัคนานะคะโอเคค่ะ เราจะมาเริ่มต้นที่ชาวราศีเมษลัคนาเมษก่อนนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีที่สมพงษ์กับท่านสามารถเป็นหุ้นส่วนหรือเป็นคนรักได้นะคะก็คือราศีเมษด้วยกันก็ได้นะคะ ราศีถัดไปนะคะเป็นราศีเมถุนในภพคำว่าสหัชชะ แล้วก็ราศีถัดไปนะคะในภพคำว่าบุตตะราศีสิงห์ค่ะ ราศีถัดไปนะคะในภพ ปัตตนิคือราศีตุลค่ะ ราศีถัดไปนะคะในภพคำว่าสุภะราศีธนูค่ะ ราศีถัดไปในภพคำว่าลาภะก็คือราศีกุมนั่นเองนะคะ ต่อไปราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ราศีที่สมพงษ์กับท่านในการทำ ธุรกิจหุ้นส่วนหรือเป็นคู่รักนะคะก็คือราศีพฤษภด้วยกันค่ะถัดไปราศีกรกฎในภพคำว่าสหัชชะ ถัดไปนะคะเป็นราศีกันในภพคำว่าบุตตะ ถัดไปในราศีพิจิกในภพปัตตนินะคะคือมุมเล็งลัคนานั่นเองนะคะ ถัดไปนะคะราศีมังกรในภพคำว่าสุภะค่ะ และก็ถัดไปค่ะเป็นราศีมีนในภพคำว่าลาภะนะคะ ต่อไปราศีเมถุนค่ะ ก็จะเป็นชาวเมถุนด้วยกันได้นะคะและก็ราศีสิงห์ค่ะในภพสหัชชะ ต่อไปค่ะ ที่ท่านสามารถเลือกเป็นคู่หรือหุ้นส่วนได้ก็คือราศีตุลค่ะในภพบุตตะ ถัดไปนะคะก็คือราศีธนูในภพคำว่าปัตตนินะคะ ถัดไปก็คือราศีกุมในภพคำว่าสุภะค่ะ ถัดไปก็คือราศีเมษนะคะในภพคำว่าลาภะนะคะ ต่อไปราศีกรกฎนะคะก็สามารถที่จะ เลือก กรกฎด้วยกันได้นะคะถัดไปก็จะเป็นราศีกันในภพคำว่าสหัชชะนะคะ ถัดไปค่ะเป็นราศีพิจิกในภพคำว่าบุตตะนะคะ ถัดไปเป็นราศีมังกรในภพคำว่าปัตตนินะคะ ถัดไปราศีมีนในภพคำว่าสุภะนะคะ ถัดไปราศีพฤษภค่ะในภพคำว่าลาภะนะคะ ต่อไปเป็นราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะก็สามารถที่จะเลือกชาวสิงห์ด้วยกันได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นราศีตุลนะคะในภพคำว่าสหัชชะ ถัดไปนะคะเป็นราศีธนูในภพคำว่าบุตตะค่ะ ถัดไปก็จะเป็นราศีกุมในภพคำว่าปัตตนินะคะ ถัดไปก็จะเป็นราศีเมษในภพคำว่าสุภะค่ะ ถัดไปก็จะเป็นราศีเมถุนในภพคำว่าลาภะนะคะ ต่อไปค่ะเป็นชาวราศีกันลัคนากันนะคะก็สามารถที่จะ เลือกชาวราศีกันด้วยกันได้นะคะต่อไปที่จะเลือกก็คือ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในภพคำว่าสหัชชะ ถัดไปก็จะเป็นราศีมังกรในภพคำว่าบุตตะค่ะ ถัดไปก็จะเป็นชาวราศีมีนในภพคำว่าปัตตนิ ถัดไปเป็นราศีพฤษภนะคะในภพคำว่าสุภะค่ะ ถัดไปเป็นราศีกรกฎในภพคำว่าลาภะนะคะ ต่อไปค่ะชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลนะคะท่านสามารถเลือก ชาวตุลด้วยกันได้เป็นคู่ครอง คนรักหรือเป็นหุ้นส่วนกันนะคะ ถัดไปที่ท่านเลือกได้ก็คือราศีธนูในภพคำว่าสหัชชะ ถัดไปก็คือราศีกุมในภพคำว่าบุตตะนะคะถัดไปก็คือราศีเมษในภพคำว่าปัตตนินะคะ ถัดไปราศีเมถุนในภพคำว่า สุภะค่ะ ถัดไปนะคะราศีสิงห์ในภพคำว่าลาภะค่ะ อ่าต่อไปนะคะราศีพิจิกลัคนาพิจิกท่านก็สามารถเลือกพิจิกด้วยกันได้นะคะ อ่าราศีที่ท่านสามารถเลือกได้นะคะต่อไปก็คือราศีมังกร ในภพคำว่าสหัชชะนะคะ ถัดไปราศีมีนในภพคำว่าบุตตะค่ะ ถัดไปราศีพฤษภนะคะในภพคำว่าปัตตนินะคะ อ่าต่อไปนะคะก็จะเป็นราศีกรกฎในภพคำว่าสุภะค่ะ ต่อไปก็จะเป็นราศีกันในภพคำว่าลาภะนะคะ ค่ะต่อไปราศีธนูหรือลัคนาธนูท่านก็สามารถ เลือกราศีธนูด้วยกันได้นะคะ ราศีที่ท่านเลือกได้ในการเป็น คู่รัก คู่ครองหุ้นส่วนก็คือ ราศีกุมค่ะในภพคำว่าสหชะ ถัดไปราศีเมษค่ะในภพคำว่าบุตตะค่ะ ถัดไปก็จะเป็นราศีเมถุนในภพคำว่าปัตตนินะคะถัดไปเป็นราศีสิงห์ในภพคำว่าสุภะค่ะ ถัดไปเป็นราศีตุลในภพคำว่าลาภะค่ะ ต่อไปเป็นชาวราศีมังกรลัคนามังกรท่านสามารถเลือก ชาวมังกรด้วยกันได้ค่ะ ราศีที่ท่านควรเลือกนะคะก็คือ ราศีมีนในภพคำว่าสหัชชะ ราศีพฤษภในภพคำว่าบุตตะค่ะ แล้วก็ราศีกรกฎในภพคำว่าปัตตนิ ราศีกันในภพคำว่าสุภะค่ะ และก็ราศีพิจิกในภพคำว่าลาภะค่ะ อ่าต่อไปนะคะชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ท่านสามารถเลือกชาวกุมหรือราศีกุมด้วยกันได้นะคะ ราศีที่ท่านจะเลือกได้นะคะก็คือราศีเมษในภพคำว่าสหชะนะคะ ต่อไปนะคะราศีที่ท่านเลือกได้ราศีเมถุนในภพคำว่าบุตตะ ต่อไปนะคะราศีสิงห์ในภพคำว่าปัตตนิ ต่อไปก็จะเป็นชาวราศีตุลในภพคำว่าสุภะนะคะ ถัดไปเป็นราศีธนูในภพคำว่าลาภะค่ะ ราศีมีนนะคะ ท่านสามารถเลือกมีนด้วยกันได้นะคะ และก็ราศีที่ท่านควรเลือกนะคะก็คือราศีพฤษภในภพคำว่าสหัชชะค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นราศีกรกฎนะคะในภพคำว่าบุตตะค่ะ ถัดไป
ไปราศีกรกฎในภพคำว่าปัตตนิ
ถัดไปเป็นราศีพิจิกในภพคำว่าสุภะนะคะ และก็ถัดไปค่ะเป็นราศีมังกรในภพคำว่าลาภะนะคะนี่ก็คืออ่าราศีที่จะเป็นดวงสมพงษ์เป็นคู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมีที่จะเสริมดวงกันเวลาท่านเลือกคู่ในแง่เป็นคู่รักคู่ครองแต่งงานหรือแม้กระทั่งคู่ที่จะเป็นหุ้นส่วนในการทำธุรกิจร่วมกันนะคะแล้วเสริมดวงกันมั่งคั่งร่ำรวยอยู่กันแล้วมีความสุขนะคะค่ะหวังว่าจะเป็นไกด์ไลน์สำหรับท่านผู้ชม ที่จะใช้เป็นประโยชน์นะคะไม่มากก็น้อยนะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ